ลำดับต่อไปกัณฑ์ที่ห้า กัณฑ์ชูชก กราบอาราธนาองค์แสดงธรรม พระครูวินัยธรมานพ กันตสีโล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
นั่นจะเข้าเรื่องว่าชูชก เป็นลูกเต้าเหล่าใครอยู่แห่งหนตำบลไหน มีอาชีพอะไร นะก็จะเล่าให้ฟังว่า คนจนคนทุกข์ยากคนลำบากที่เรียกคนไม่มีบุญน่ะ เวลาจะเกิดมันมีอาเพศมีเหตุอะไรบ้างก็จะเล่าให้นักเรียนฟังเดี๋ยวฟังเดี๋ยวไหมลูกนะเล่าให้ฟัง ทีนี้จะกล่าวถึงประวัติของเฒ่าชูชก รูปร่างสกปรกตัวอัปรีหนียมพบาลลงมาเกิด ตัวผีกระสือมาถือกำเนิดเกิดในบ้านทุนวิทย์ ติดเนื่องกับเมืองกลิงคราชบุรี แต่ก่อนจะมากำเนิดเกิดในครันของนางพรามณีนี้มันก็ให้เกิดอาเดือนห้าฟ้าผ่าลงบนหัวเตาไฟ ฝูงเหี้ยขึ้นไปไข่บนหลังคา ใครเป็นอย่างนี้บ้างไหมเนี่ย คงไม่มีเนาะ แมวไปออกลูกอยู่ที่ไหปลาร้า หมาขึ้นไปทำสังขยาไว้ที่หัวบันได อึ่งอ่างก็ขึ้นไปไส้เดือนตัวดำๆก็ลงไปเลยลุ่มลามอยู่ในหม้อข้าว ฝูงกาก็พากระบินบอกกล่าวกูก้องร้องอยู่กา กา ร้องเหมือนซะด้วยนั่นเนี่ย เออเออทีนี้เอาตอนไปอยู่ในท้องแม่ ทำให้แม่ชูชกเกิดอาการคลื่นเหียนวิ่งเวียนแทบจะขาดใจ แกนอนจมข้าวปลากินไม่ได้ในอกในใจมันสั่นสั่นอยู่ทุกวี่ทุกวัน นางก็นึกเปรี้ยวปากอยากจะกินของสำคัญสำคัญ เช่นอยากจะกินไส้เดือนดองจิ้มกับมะดัน อร่อยมาก นึกอยากจะกินทอดมันของฝาเรามี นึกอยากจะกินแต่แกงคั่วหัวเสือ เดี๋ยวหยุดให้อาจารย์ก็ถ่ายรูปก่อน จริงหน้าตาไม่ค่อยดีอยู่ <laughs> นึกอยากจะกินแต่แกงคั่วหัวเสือ นึกอยากจะกินแต่สักกระเบือบวชชี แสดงว่าอร่อยมากถึงอยากจะกินเนาะนี่อยากเฉยๆกินจริงๆก็ฟันหมดปากเลย อยากจะกินยำพะโล้แมวลายอยากจะกินยำขี้ควายใส่ผักชี ดูมันดูมัน นึกอยากจะไปยืนฉี่รถผ้าที่กลางถนนให้คนมันเห็น นึกอยากจะกินยำจิ้งเหลนใส่ปลาร้า นึกอยากจะสูบกัญชากับพวกผู้ชาย อยากกินปลิงแกงส้ม อยากเข้ามาโก้งโค้งผายลมในหอประชุมที่นักเรียนกำลังนั่งฟังเทศน์กันอยู่เนี่ย มันหาเรื่องจะแล้ว หาเรื่องเจ็บตัวนะเนี่ย ทีนี้อาจารย์จะคลอดบ้าง ไอ้วันจะคลอดนั่นนะเป็นวันพระแรมสิบห้าค่ำแม่ของชูชก แม่ของชูชกกำลังนั่งเผาข้าวหลาม ไอ้ชูชกเลยยำมันก็จะไหลเออไม่รู้ว่าแม่มันนั่งทางขายังไง ไอ้ชูชกจะไหลนั่งอยู่ในท้องยื่นมือเอามาขนมมาลักข้าวหลามไปสามก็บอกไปนั่งปอกกินอยู่ในท้อง นี่ไม่ได้โม้นะเนี่ย โอ้ ว่าไปตามตำรางงเลยเนาะเออคนมันประหลาดอ่ะ พอกินข้าวหลามไปหมดสามก็บอกแล้ว มันก็ร้องขึ้นมาอิวน้ำอิวน้ำ แม่มันได้ยินก็เลยกินน้ำตามเข้าไปอีกสิบขัน ก็ให้เกิดลันจวนปวนปวนขันเข้าเรือนไม่ทันก็เลยนั่งคลอด พอเบ่งหลุดแล้วก็พลัดตกลงไปใต้ถุน ลงไปดิ้นกระตุกคลุกฝุ่นพ่อมันก็หมุนลงไปอุ้มเอาขึ้นมา เสียงมันร้องไห้จ้าจ้า เขาเลยตั้งชื่อให้สองชั้น ชื่อว่าพดกอัญชัน ชูชก รูปร่างก็สกปรกเหมือนผีเปรต ปากก็ถลอกหน้าทุเรศ ตัวมีปุ่ม โปไม่โปปวดเหมือนผีป่า จมูกก็แบนเหมือนดอกชบา ตาก็โหลฉันไม่ได้ว่านักเรียนนะ เราให้ฟังเราให้ฟังเห็นจับจมูกกันเชียว เออจมูกก็แบนเหมือนดอกชบา ตาก็โหลลึกลงไปเวลาเดินไปไหนแต่ละทีกระดูกมันลั่นเข้าทีเสียงดังหนอ หนอหนอ เวลานอนน้ำลายไหลยืดยืด เคี้ยวปากดังจับจับจับเหมือนคนขี้ยา ผมก็งอกตั้งแต่ออกมาฟันก็ยื่นโยโตใหญ่คลายฟันมา ชูชกเกิดมาแล้ว วาสนาชะตาแรง พ่อแม่ก็ แย่งกันตาย พวกพ้องน้องพี่เก็บไปเลี้ยงตายเกลี้ยงไม่เหลือสักคนหนึ่ง หมดทางไปไร้ที่พึ่ง พึ่งคนไม่ได้แล้วจะทำยังไงดี ก็หันไปพึ่งกะลา รู้จักกะลาไหมลูก อ่า กะลาได้กะลามาใบหนึ่งทำไง ก็ไปขอทานขอทานนั่นแหละชูชกยึดอาชีพนั้นเลย โอ้ตั้งแต่เด็กมาเนี่ยเมืองสิงห์เมืองสันสุพรรณอ่างทองอยุธยาพระท่าเรือบ้านเสื่องบารกรรมไปมาหมดแล้ว วันนี้ก็ไปบางซื่อบางซ่อนบางบอนบางกระปิ บ่ายบ่ายบ่ายนี้ก็มาบางลำพูแล้วก็เลยมานี่เลยวัดสุทัศน์เนาะ มาเบญจมราชาลัยขึ้นมาบนนี้เห็นนักเรียนใจดี ชูชกมาแล้วถ้าไม่ขอทานแสดงชูชกตัวปลอม ลองลองดูนะลองลองลองดู รูปคือเท้าชราม มัด ถงถง มัด ถงถงปะ ถงถง มัด ถงถง นักเรียนบอกพระเป็นอะไรไปแล้ว เอ้ยอยู่ดีว่าไม่ไม่ว่าดี ไม่สบายไปหรือเปล่าเนี่ย เออสบายดี แต่เขาให้มาเป็นชูชกให้มาเป็นชูชกรู้หรือเปล่าเนี่ย อ้าวอ้าว ตอนนี้ขอทานต่อละ อ่าติดกันเทศก็ติดกันไป ไม่ต้องมากลูกถึงจะหายโกรธหาย
คนละล้านสองล้านพอ
จะได้สบายใจต้องร้องเพลงนี้ดีมั้งลูก รักต้องเปิดดีไหม มันแน่นอก ก็ยกออกเลยเนี่ยนะ โอ้ย แสดงพระอาจารย์ทันสมัยเหมือนกันเนี่ย นี่เขาดังป่ะเนี่ยเพลงนี้ดังไหมลูก เออมีคนเข้าไปดูตั้งห้าสิบล้านวิวใช่ไหมกว่าแล้วนะเนี่ยตอนนี้โอ้โห ไม่มาดูพระเทศกันเลยนั่นเนี่ยมา แน่นอกมันไม่ได้ร้องมันไม่ได้ดังที่เพลงใช่ไหม มันดังที่ท่าเต้นท่าใบเตยใช่ไหมลูก เออนี่เต้นกันได้ทั้งนั้นเนี่ยแน่นอกเนี่ยใช่ป่ะ เออท่าเต้นท่าเต้นมันดังที่ท่าเต้นเขาไปดูท่าเต้นใช่ไหม ไม่ได้ดูเพลงดูเพลงเลยหรอก ดูเพลง นะพอพอชูชกร้องเพลงนี้อมิตดาก็ เอาเลยอาละวาดใหญ่เลยนะ อาละวาดเพราะแกคนเดียว ทำให้คนตบตีด่าว่าทำให้อายขายหน้าคนอื่น เนี่ยเขาว่านะเขาว่าเขาว่า อีจำใจอีจำเป็นจำมามีผัวแก่แก่ถ้าว่าจะเป็นพ่อของพ่อตัวก็ว่าได้พราหมณ์เอ้ยอายก็นี่อะไรเลยอายก็จะจริงประหนึ่งว่าจะกลั้นใจตายก็ว่าได้ต่อไปนี้ข้าวจะไม่ตำน้ำจะไม่ตักฟืนตองจะไม่หักไม่หาอีกแล้วเนี่ยว่างั้น ชูชกบอกไม่เป็นไรอมิตดาไม่ทำพี่จะทำเองแต่ ในตำราเขาบอกว่า อมิตดา บอกว่าไม่ได้หรอกมาเอาใจมาทำแทน ไม่ได้ พ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนมาบอก เคยได้ยินไหมลูก เวลาเด็กดื้อเขาบอกครูไม่สั่งสอน เขาบอกว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนใช่ไหมเออเออเนี่ยอมิตดาอ้างเลยนะเนี่ย อ้างตรงนี้เลยพ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนมา เพราะนั้นรักข้าจริงต้องไปหาข้าทาสชายหญิงไม่ให้ข้าช่วงใช้ ไม่หามาก็อย่าสงสัยว่ากูจะอยู่ร่วมประเวณีใช่ไหม ชูชกจนใจเลยท่านกล่าวว่าเทวดาก็เข้าดลใจนางอมิตดา ให้รู้เรื่องราวเห็นไหมเป็นไงโดนตีเป็นไงโดนตีเป็นไงลูกน้ำกระจายเลยป่ะ พระอาจารย์ก็พลอยดูก็พลอยดูไปกับเราด้วยนะเนี่ย เออเห็นป่ะเออ แล้วก็ ให้อมิตดารู้เรื่องราวโดยตลอดใช้อมิตใช้ให้ชูชกไปหากันหาชาลี บอกว่าจะได้สมเนื้อสมหน้า อีผู้หญิงบ้านนี้ที่ดูถูกดูแคลนใช่ไหม จะได้เรียก เรียกอมิตดาใหม่ว่าเจ้าจอมหม่อมอมิตดาใช่ไหม เพราะมีกันหาชาลีเป็นข้าช่วงใช้ รับอาสาอมิตดา ให้อมิตดาจัดเสบียงกลัง เข้าตูเข้าตังจัดอย่างดีแล้วก็เดินทาง ไปถึงประตูป่าป่าพบหมาไล่หมาไล่เนื้อเจตบุตรชูชกวิ่งไล่ขับหนีขึ้นต้นไม้ ชูชกก็ วิ่งขึ้นหนีหนีขึ้นต้นไม้ เจตบุตรตามมาทันก็เงื้องาหน้าไม้หมายจะฆ่าให้ชูชกตาย แต่คนเราโบราณท่านว่าไว้นั้นลูกทำไมถึงคราวตายก็ไม่วาชีวาวาท ใครพิฆาตเข็นฆ่าไม่อาสัน หากถึงคราวตายวาชีวาวันไม้จิ้มฟันทิ่มเหงือกก็ ตาย เออมันตายเองนะไม่ต้องไปทำอะไรคนมันถึงคราวตายใช่ไหม ชูชกโกหกเจตบุตรว่าเป็นพระทูตหลวงอยู่กระทรวงใหญ่จนหนึ่งราตรีรุ่งขึ้นก็มอบกระบอกน้ำผึ้งและเนื้อย่างให้ชูชกไปกินกลางทาง พอเจตบุตรจะชี้ทางเจ็ดสิบเก้าพระคาถาในการชูชกก็ สิ้นข้อความลงนะ ในการนี้เขาสอนให้พวกเราเข้าใจชีวิต ชีวิตที่ศาสนาเขาสอนว่าการเกิดของคนเนี่ย เลือกเกิดไม่ได้ พระเจ้าสอนอย่างนั้นนะลูก เนี่ยถ้าเกิดเลือกได้ใช่ไหมเนี่ยทุกคนเกิดสวยหมดเนาะ เออต่อไปเป็นนางงามจากวานทั้งบ้านทั้งเมืองเลยเนี่ยถ้าเลือกได้ใช่ปะ เออเลือกได้ก็ต้องรวยกันหมดอะแต่มันเลือกไม่ได้พระพุทธเจ้า บุญทำกรรมแต่งไว้ที่เกิดมาเนี่ย แต่พระพุทธเจ้าก็สรุปว่าถึงแม้ว่าเราจะเลือกเกิดไม่ได้เหมือนชูชก แต่สิ่งหนึ่ง เราเลือกได้เมื่อเกิดมาแล้ว เลือกทำดีใช่ไหมลูก ทำดีก็ คิดดี พูดดีใช่ไหมทำดีใช่ไหม เริ่มด้วยความคิดเนี่ย แล้วที่ครูเขาสอนเราเนี่ยเขาพยายามพร่ำสอน ให้เราคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้ใช่ไหมลูก ครูเขาสอนให้เราคิด สอนให้เราเขียน สอนให้เราค้นจริงป่ะเนี่ยลูก เออถ้าใครสอนถ้าใครจำครูสอนเนี่ย ค้นคิดเขียน สามเรื่องเนี่ยอย่าว่าแต่จบปริญญาตรีเลยปริญญาเอกก็เรียน คิดไม่เป็น ค้นไม่เป็น เขียนไม่เป็น ที่จริงต้องเอาผู้ปกครองมาด้วยนะเนี่ย ว่าผู้ปกครองชอบว่าเขาให้การบ้านเยอะใช่ไหมลูก เออการบ้านเขาให้ฝึกนะให้ฝึกเขียนฝึกทักษะ ฝึกค้นฝึกคิดฝึกเขียนนะ ผู้ปกครองก็ไม่ค่อยเข้าใจนะว่าโอ้ย ลูกฉันจะเล่นเกมบ้างลูกฉันจะเล่น เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กบ้างก็เลยไม่มีเวลาเลยคนนี้ ทำแต่การบ้านนะการบ้านนั่นแหละจะทำให้เราเก่ง ทำการบ้านไม่เป็น <laughs> เรียนเรียนไม่ได้นะ พระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์เนี่ย ไม่มีโอกาสเรียนอย่างพวกเราถ้าเรียนพวกเราได้โอ้จบสิบใบเนี่ยพระอาจารย์เนี่ย เมื่อวันวันอาทิตย์เนี่ยไปเรียนไปสอบมสธ ปริญญาตรีใบที่สามแล้วลูก วิชาสุดท้ายใบที่สาม ตุลาเนี่ยจะจบใบที่สี่แล้วเห็นป่ะ ไอ้หน้าตาเนี่ย เอออยากให้พวกเราคิดค้นเขียนนะ แต่คิดเป็นค้นเป็นเขียนเป็นเนี่ย พระอาจารย์มาเทศแล้วก็ ไม่ผิดหวังกับพวกเราที่ที่มาฟังนั้น ฟังวันนี้ นะตอนท้ายนี่ไม่ร้องแหล่แล้วให้เราว่าตามดีกว่าเนาะจะได้เอาไปประพฤติและปฏิบัติแล้วก็เป็นงานที่เราจะนมมือว่าตามพระอาจารย์ว่าง่ายๆจบแล้วจบแล้ว อ้าวหนึ่งสองสามนอนนาน งานน้อย ใช้บ่อย เงินหมด เงินมี หน้าสด เงินหมด หน้าหน้าแห้ง นอนนาน งานน้อย ใช้บ่อย เงินหมด เงินมี หน้าสด เงินหมด หน้าแห้ง นอนนาน <laughs> พอปลายเดือนแล้วชักเครียดเนาะชักเครียดเนี่ยแสดงว่าเงินจะหมดนั้นนี่เก่งมากเนี่ยผอเนี่ยมาพูดแค่นี้จำได้แล้วอ้าวปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งที่สุดเลยมสามเนี่ยแล้วใครเขาว่าไม่เก่งเนี่ยโอ้ย ตั้งใจฟังพระเทศน์ ด้วยอำนาจบุญกุศล ที่ทุกคนได้บำเพ็ญให้เป็นไปตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ จงเป็นคารวะปัจจัยเป็นผลสะท้อนย้อนกลับมา ดลบันดาลให้คุณครูและก็ผู้มีเกียรตินักเรียน จงปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัย คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ถ้าท่านทั้งหลายอยากได้อะไรที่มันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมและไซ ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จทั่วหน้ากันเทินชูชกะปัปพังนิธิตัง ประดับประดาไปด้วยพระคาถา เจ็ดสิบเก้าพระคาถาเอวังก็มีด้วยประการละชนี ยะถาวาริวาหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัจฉิตังตุมหังคิปะเมวัสมิญชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจริยานิโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง